สองทีมพร้อมเริ่ม ศูนย์ศูนย์ ลำปางได้แต้ม พร้อม ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเท่า ลำปางได้แต้ม หนึ่งสอง วิทยาได้แต้ม
โอ้ยกูดมไม่มาดูเลย
สองเท่า ดี แพ้แต้ม สองสาม วิทยาได้แต้ม ตะกร้อไปเลย สามเท่า กีฬาไทยแต้ม สามสี่ สามแต้ม ห้าสาม ออก วิทยาได้แต้ม ที่
ครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ เดี๋ยวมาดูคู่นี้นะฮะเดี๋ยวก่อนครับแป๊บหนึ่ง อ่า
ดี ระหานวิทยาได้แต้ม
อืมทำไม หืม
เป็นที่ ห้าเท่า
เดี๋ยวนะครับสักครู่นะฮะแป๊บหนึ่งครับ
ลำปางได้แต้ม ก็ ห้าหก ลำปางได้แต้ม ก็
อ่
เจ็ดห้า
อ้าว ผมไม่ เดี๋ยวนะครับ
ได้แต้ม
ไม่รู้ว่ามันติดขัดอะไร ทำไมผมเข้าดูไม่ได้ เอาละฮะก็โอเค ตอนนี้ผมเข้าดูได้แล้วครับ คู่นี้ เป็นการพบกันในประเภททีมเดียว อายุไม่เกินสิบหกนะครับ
หก
ในฝั่งผู้บรรยายก็เป็นโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับพบกับ โรงเรียน อะไรเอ่ย
สอง
โรงเรียนระหานวิทยานะครับจากกำแพงเพชรนะฮะ ครับพี่นอดสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
เอาสนามสองโอ้โหเดือดจริงๆครับ
เท่า
เอาละฮะ กำแพงเพชรยังเปิดได้อยู่แล้วเตะล็อกแต้มลงนี้สวยงาม เอาละครับขึ้นนำบ้างนะฮะกำแพงเพชร แปดต่อเจ็ด
แปดเจ็ด
โอ้โห โอ้ย พี่หนอดเพิ่งเลิกงานเหรอครับครับครับพี่หนอด อ่ะมาชมเกมร่วมกันเนาะโอ้สนามสองก็เดือดจริงๆครับ ลำปางกับพิษณุโลกเอาแต่ดูคู่นี้ก่อนนะครับสนามหนึ่ง ลำปางกับกำแพงเพชร เสิร์ฟลูกนี้กำแพงเปิดนิ่งชงนิ่งเอานะฮะโอกาสไหมเตะล็อกแต้มสวยงามครับ โรงเรียนระหานวิทยาจากกำแพงเพชร
สิบเจ็ด
มาช่องขวาลำปางยังเปิดได้แล้วชงนิ่งๆสวยงามแบบนี้แต่จังหวะเตะลูกนี้โอ้โหออกหลังครับ เป็นแต้มของระหานวิทยาจากกำแพงเพชร
ครับพี่ เจ็ดสิบเอ็ด
แต้มตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดต่อสิบเอ็ดลำปางยังตามอยู่เสิร์ฟลูกนี้ช่องซ้ายสวยงามครับ เป็นแต้มให้ลำปาง
สิบเอ็ดแปด
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อแปดกำแพงเพชรยังนำอยู่นะฮะ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามเอาแล้วครับเป็นแต้มของลำปาง ขยับจีตามมาแล้วครับลำปาง เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ด ช่องขวาลูกนี้เรียบร้อยครับเอาแล้วครับลำปางบี้มาแล้วครับ
ประจำที่
เปลี่ยนมาทางทีม โรงเรียนระหานวิทยานะครับจากกำแพงเพชร จะได้เสิร์ฟฮะแต้มนำอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบ โอ้โอกาสนี้จังหวะนี้ลำปางได้ล็อกนะฮะ ล็อกได้หรือไม่ช่องขวาหน้าขวายังเปิดได้อยู่ครับลำปางชงแบบนี้ แก้ไขข้ามมาเอาละครับต้องชงใหม่อีกครั้งหนึ่งฮะลำปางเอายังไงลึกไม่ลึก โอ้จังหวะนี้แต่ไม่ข้ามครับเป็นแต้มของกำแพงเพชร
สิบสิบสอง
แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบต่อสิบสองลำปางยังตามอยู่เสิร์ฟลูกนี้ เรียบร้อยครับ เป็นแต้มให้ลำปาง
ผมพี่ครับ
ขยับตามอีกแล้วฮะเอาช่องว่างห่างหนึ่งแต้ม
พร้อม
จะออกทางฝั่งไหนได้หมดนะครับ แต้มแบบนี้ สนามนี้น่าจะเหลืออีกคู่เดียวแล้วนะครับ
สิบสอง
น่าจะเหลืออีกคู่เดียว ก็คืออบจพิษณุโลกกับโรงเรียนฮอด จังหวะเตะลูกนี้ออกข้างอ่าเป็นแต้มของลำปาง สิบสองเท่า เอาบีตามมาแล้วฮะลำปางลำปาง จังหวะนี้ต้องเสิร์ฟให้กำแพงล็อก ช่องซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ต้องได้ล็อกแล้วครับกำแพง พลิกขึ้นนำนะฮะลำปาง ตามมาระยะหนึ่งตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับ
ทีครับ
กินข้าวแรงหรือยังครับ ยังจ้า
สิบสองสิบสาม
แต้มอยู่ที่สิบสอง สิบสาม กำแพงเพชรเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟทำงานเหมือนกันซ้ายสุดลูกนี้เรียบร้อยครับ บีตามมาที่สิบสามเท่าอ้าววัดกันลูกต่อลูก
ลุงลุงลุงเอาละดูกันดูกันตรงนี้
ที่ครับ สิบสามเท่า
สิบสามเท่าใครจะขึ้นแท่นก่อน ซ้ายลูกนี้กำแพงเปิดซ้ายชงขวาแล้วนิ่งๆแต่ว่าจังหวะเตะไม่ข้ามนี่นะครับโอ้แล้วกลายเป็นแต้มลำปางขึ้นแท่น โอ้โอกาสเลยนะครับลำกำแพงเพชร
ที่ครับ อีกแต้มเดียวเกม
ลำปางขึ้นแท่นครับแล้วจังแล้วจังหวะแต้มตรงนี้ลำปางได้ล็อกนะฮะกำแพง ต้องเสิร์ฟให้กำลำปางล็อก โอ้โห เอายังไงครับ เคาะมาเบาๆลำปางเปิดชงแบบนี้ แต่ว่าจังหวะเตะออกหลังเอาเป็นแต้มของกำแพงเพชรสิบสี่เท่าดิวครับ ดิวครับ เมื่อก่อนน้องนนท์คอมเมนต์มาว่าเมื่อก่อนรุ่นผมแข่งก็แพ้ลำปางยับเลยครับ <laughs> อืมเอาเขาเรียกว่าอะไรดีประสบการณ์เนาะน้องนนท์ประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ เราก็ผ่านในเวทในวัยตรงนี้มา ก็มันก็จะสนุกสนานในเวทในวัยของเขาเนาะสิบสี่เท่าครับ จังหวะแต้มดิวใครจะได้ กำแพงเพชรเปิดไม่ได้ลูกนี้ก็เป็นแต้มของลำปางสิครับ เอา ก็ถ้าถามว่าในในยุคนี้ต้องต้องยอมรับนะฮะน้องๆในวัยแบบนี้สมัยนี้ค่อนข้างจะพัฒนาฝีมือกันกันดีมากเลยนะครับ โอ้โหสิบสี่มีเตะเต็มรอบสิบหกเตะเต็มรอบอย่างเงี้ยฮะ โอ้ก่อนก่อนนี้หายากนะครับแต่เดี๋ยวนี้หาหาไม่ยากฮะจี้ไปที่หน้าซ้ายครับลูกนี้เป็นแต้มให้กำแพงเพชรเหมือนกันอ้าวสิบห้าเท่า คุณหนุ่มเมืองนารายณ์ตะกร้อสี่คนอายุสิบสี่ปีแข่งปะครับ สี่คน สี่คนมีของผู้หญิงฮะมีของผู้หญิง ผู้ชายไม่มีนะครับ
พี่พี่อยู่จนจบเลยปะเนี่ย
ก็เลยคู่นึง
แล้วก็ อีกคู่นึงเสร็จแล้วเหรอ
อืมก็หมดแล้วตามในรายการอีกคู่เดียวอะ เนี่ย เอ่อพี่โลกกับพี่โลกกับฮอดอะ
ทอดเหรอ
สี่คนน่ะพี่โลกกับฮอดเนี่ยคู่สุดท้ายเนี่ย เนี่ยคู่สุดท้ายเนี่ยอืม ฮอดเชียงใหม่อ่ะ ครับน้องแป๊ะสวัสดีครับ แต้มอยู่ที่สิบห้าเท่า
ปางได้แต้ม
น้องนนท์คอมเมนต์ว่าแต่แต่เมื่อก่อนครูเกรียงไกรมุทาลัยเป็นโค้ชลำปาง เขี้ยวมากกว่านี้อ๋ออาอาใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนที่ครับ
เอ่อมาเป็นโค้ชของลำปางอยู่พักหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้โค้ชของลำปางก็เป็นอาจารย์สยามเนาะ อาจารย์สยามบุญมากเนาะถ้าจำไม่ผิด
สิบห้า สิบหก
แต้มอยู่ที่สิบห้าสิบหกลำปางปิดได้หรือไม่ได้กำแพงเพชรเอายังไงเสิร์ฟลูกนี้อ้าวเอสเหมือนกันสิบหกเท่า
ได้แต้ม
สิบหกเท่า เหลืออีกแต้มเดียว
เปลี่ยนที่ครับ
พลิกไปพลิกมา แล้วลูกนี้ลำปางจะต้องเสิร์ฟให้กำแพงล็อก หรือลำปางจะเสิร์ฟเอสปิดเซตแรก
สิบหก
ไม่รู้จะออกแบบไหนยังไงอีกแต้มเดียว โอ้กำแพงเพชรเปิดล้นโอกาสของลำปางสิครับแบบนี้ได้หรือไม่อย่างไรเตะทัดบล็อกออกไปอาละฮะเซตแรกก็เป็นของลำปาง
เกมขึ้นหลังครับสองทีมพร้อม
ผู้จัดการ
ขออภัยนะครับพอดีมาถึงผมรับสาย
นาย วสันต์หมื่นแก้ว
อ่าละฮะ เกมในเซตที่สองกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
ณัฐพลเรือนคำ
ตอนนี้กำแพงเพชร
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
ก็อยู่ในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะฮะ ส่วนลำปางอยู่ในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายสวัสดีครับ
รายนาม
เอ
คณะกรรม่การผู้ตัดสิน
อ เจติ่งเนาะเรียกเจติ่งดีกว่า
ผู้ตัดสิน อาจารย์บุญฤทธิ์พุ่มพัก
<laughs> คุณณัฐกร
ผู้ช่วย
บอกว่าดูสนามสองเหรอครับ
อาจารย์เศรษฐพงษ์ตั้งพานิช
อืม
ผู้ตัดสินกำกับเส้นนางสาวนินภาชัยดีและ
ก็มันมันมันขยับยากนะฮะยังไงก็ต้องดูสนามหนึ่งเนี่ยแหละครับ
นางสาว ทั้งสองทีม
ส่วนสนามสองเดี๋ยวผมรายงานผลให้ทราบก็ได้เนาะ สนามสองตอนนี้เป็นประเภทสี่คน ไม่เกินสิบหกนะครับโรงเรียนบุญยวาส จากจังหวัดตากพบกับแม่ฮ่องสอนนะฮะในสนามสองเดี๋ยวเดี๋ยวผมรายงานผลให้ทราบแล้วกันนะครับ เพราะว่า คู่ต่อจากคู่นี้คู่สุดท้ายของรายการจะเป็นพิษณุโลกนะฮะ พิษณุโลกพบกับเชียงใหม่
ระหานวิทยาได้แต้ม
ก็ยังมีต่ออีกสองวันนะครับในวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนนะฮะ
หนึ่งสอง
นะฮะในเซตที่สองขึ้นมาตอนนี้ลำปางตามอยู่หนึ่งต่อสองกำแพงเพชรเปิดชงลูกนี้ เคาะไปเบาๆ แต่ว่าลูกออกหลังนี่นะฮะ คุณ ณัฐนนท์ณัฐกร บอกว่าดูแม่ฮ่องสอนเนาะแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวรออะ
เต็มที่
อ๋อแม่ฮ่องสอนกับตากตอนนี้ลงสนามสอง อืมผมขยับไปลำบากนิดนึงเนาะขออภัยครับขออภัยจริง เพราะว่าผมอยู่บนโต๊ะ
ก็ ไปสกอร์ครับ พร้อม สองเท่า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองเท่ากำแพงเพชรจะได้เสิร์ฟ ไปที่ช่องขวาหน้าขวาลำปางยังเปิดแล้วโอ้ชงนิ่งครับลูกนี้เรียบร้อยสิครับแบบนี้
ลำปางได้แต้ม
เตะล็อกแต้ม ลำปางขึ้นนำที่สามต่อสอง
สามสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อสองครับลำปางมาที่หน้าซ้ายดูฮะ โอ้เปิดไม่อยู่แล้วครับ นี่สิบหกนะฮะโอ้เสิร์ฟหลังเท้ากันเต็มข้อจริงๆครับ
ประจำที่ สองสี่
แต้มตัวนี้อยู่ที่สองต่อสี่ กำแพงเพชรเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม เบียร์ไม่อ้วนจังไง ทำไมอ้วนจัง
แรงเยอะ
<laughs> คุณติ่งคอมเมนต์มาว่าลำปางเบาๆให้น้อย <laughs> เดี๋ยวต่อจากคู่นี้จะเป็นพิโลกกับ เชียงใหม่นะฮะเชียงใหม่มาแนะนำอำเภอฮอดนะครับก็คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาว่ากันใหม่นะครับ ก็ตั้งแต่ ตามรายการเลยนะฮะก็ตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ผมขอดูเวลานิดนึงนะครับว่าจะมา อาจจะมาสายนิดนึงนะครับไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าก็ต้องทำงานที่ ส่วนตัวด้วยนะครับ
สอง หก
แต้มตอนนี้ลำปางตามอยู่ที่สองต่อหก อ่าเอ้ยขออภัยกำแพงเพชรตามอยู่สองต่อหกอ้าวเบอร์ซะแล้วกำแพงเพชรลูกนี้ยังเปิดได้ชงได้ เตะล็อกแต้มเรียบร้อยครับ
วิทยาได้แต้ม
สิบหกเท่าอ่ะ เมื่อกี้เนี่ย <laughs> ได้แต้มเดียวอ่ะแต้มท้ายอ่ะ ตอนนี้ลำปางขึ้นนำที่หกต่อสาม เสิร์ฟลูกนี้กำแพงเปิดนิ่งชงนิ่งห่างนิดนึงไม่ใช่ปัญหาเคาะไปลำปางยังเกี่ยวได้แล้วชงเองเล่นเองเอาโดนเกี่ยวเหมือนกันลำปางชงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งลึกไม่ลึกเอาตีหัวเปิดใหม่อีกทีหนึ่งเอาเอาว่าไงฮะ ไปช่องซ้ายหลุดไม่หลุดล้นไม่ล้นโอ้โหแล้วจังหวะที่มันล้นแล้วเป็นแต้มของลำปางนี่นะฮะ อายุเท่าไหร่ ระหว่างพิโลกกับเชียงใหม่ เดี๋ยว
เต็มที่ครับ
ผมดูในใบในการก่อนครับ อายุมันเยอะเนาะ สี่คนชายครับคุณติ่งสี่คนชายสิบหกปีฮะสิบหกปี พิษณุโลกกับ ฮอดเชียงใหม่อำเภอฮอดนะฮะ
สามเจ็ด
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อเจ็ด
ออก
ลูกนี้ออกหลังครับ เป็นแต้มของลำปาง
สาม
กำแพงเพชรลูกนี้จังหวะนี้แตะหยอดเบาๆทัดบล็อกหน่อยๆเรียบร้อยครับ
เต็มที่ครับ สี่แปด
แต้มตัวนี้กำแพงตามอยู่สี่ต่อแปด สายสุดลูกนี้ออกหลังนิดนึงครับ แชร์ให้แล้วขอบคุณครับพี่สะคร เอ่อได้ข่าวว่า เอ่อคนพิการแห่งชาติแล้วเนาะ ตอนนี้ประกาศเลื่อนไปแล้ว เพราะว่า มีการสู้รบทางแนวชายแดนเนาะ
สี่
ก็ต้องรอฟังข่าวกันอีกทีเนาะพี่สะคร
ดอกมหาวิทยาลัยเต้
แต้มตัวนี้อยู่ที่ห้าต่อแปดกำแพงยังตามอยู่นะฮะ โอ้พยายามที่จะ ตัดหยอดแต่ว่าน้ำหนักมันขาดครับไม่ข้ามเป็นแต้มของลำปาง อ้าวลำปาง หนีห่างไป หนึ่งช่วงตัวนะฮะสิบต่อห้า แม่ฮ่องสอนใส่เสื้อสีอะไรครับ
สิบ
แม่ฮ่องสอนใส่เสื้อสีขาวฮะสีขาว ส่วน เอ่อแม่สอดหรือว่าตากใส่เสื้อสีฟ้านะครับในสนามสอง เดี๋ยวนะครับผม ผมเหลือบมอง scoreboard สนามสองให้นะฮะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดไม่รู้ว่าใครนำ มันไกลเนาะผมมองไม่ชัด
ห้าสิบเอ็ด
แต้มตอนนี้กำแพงตามอยู่ห้าต่อสิบเอ็ด ตามหลายแต้มโอ้โหแล้วเสิร์ฟไม่ข้ามแบบนี้งานเข้าสิครับ ลำปาง ทิ้งห่าง ไม่เห็นฝุ่นแล้วฮะ
สิบสองห้า
แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบสองต่อห้าลำปางเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของกำแพงเพชร
หกสิบสอง
แต้มตัวนี้กำแพงตามอยู่หกต่อสิบสอง ช่องขวาเอาละครับลำปางยังไงฮะห่างนิดนึงสันแก้ไขข้ามมาโอกาสของกำแพงเพชรหรือไม่อย่างไร
ดี
กรรมการบอกว่าลงเอาละฮะเป็นแต้มของกำแพง ถ่ายทอดอยู่ที่ไหนตอนนี้ผมถ่ายทอดอยู่ที่โรงยิม สองพันห้าร้อย ที่นั่งฮะพี่สาคร ตรงสนามกีฬากลางโรงเรียนกีฬาเราเนี่ยแหละครับ คัดตัวแทนของภาคเหนือนะครับตอนนี้มีการคัดตัวแทนทั้งสี่ภาคพร้อมกันเลยนะครับ ทางอีสานก็คัดตอนนี้คัดอยู่ที่นครพนมภาคกลางคัดอยู่ที่สุพรรณนะครับแล้วภาคใต้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ว่าจังหวัดไหน เนี่ยแหละครับคัดพร้อมกันเลยฮะหนึ่งถึงสามพร้อมกันเลยนะครับแล้วคัดเอาตัวแทนเหมือนที่ทั่วๆไปอ่ะพี่สาคร รุ่นละสองทีมในแต่ละภาคนะครับรุ่นละสองทีมไปเจอกันที่ระดับประเทศที่แฟชั่นไอแลนด์ที่กรุงเทพฮะ ปลายเดือนนี้แหละครับ
แปด
ผมจำไม่ได้ว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอยู่ช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยพี่ โอ้โหแล้วไม่เคยเลย ไม่เคยเลยน้ำใจไอ้มิก จะซื้อมาฝากสักขวดครึ่งขวดอะไอ้มิก เดี๋ยวพรุ่งนี้มิกเตะไม่ไล่แล้วปิดเลย มันไส้
เนี่ยดูตาราง
มิกมิกมิกไอ้น้ำเย็นน้ำเย็นที่เขา
สามแปด
กองรายการอะไรมีไหมจิบ เวรกรรมแล้วหิวน้ำเนี่ย
ทีม ระหานวิทยาได้แต้ม ทำดีครับ
พี่รอดูนี่ดิ สี่สี่คนอะ พี่ลองเขียนพี่เจลองเขียนดูว่า ทีมไหนชนะเยอะสุดอะ ได้ไปอะนะเขาเขากด
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสิบสามกำแพงเพชร เสิร์ฟไปลูกนี้ลำปางยังได้อยู่แก้ไขข้ามมากำแพงเพชรยังเกี่ยวได้อยู่ชงลูกนี้เข้าจังหวะซัน เอาละครับต้องเรียกผู้ช่วยฮะจังหวะนี้ไม่รู้ว่าเป็นแต้มของใครยังไง
ลำปางได้แต้ม
โอ้กรรมการบอกว่าเป็นแต้มของลำปาง คุณหนุ่มเมืองนารายณ์อ่ะคอมเมนต์มาแล้วเนาะยี่สิบถึงยี่สิบหกนะครับระดับประเทศ ที่จะชิงถ้วยพระราชทานระดับประเทศยี่สิบถึงยี่สิบหก เดือนนี้นะฮะ เนี่ยนะครับที่คัดกันสามวันเนี่ยนะฮะ จะไปเจอกันที่แฟชั่น ไอแลนด์ กรุงเทพมหานคร กำแพงเพชรเปิดไม่ได้ลูกนี้เป็นแต้มให้ ลำปาง ปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยก็เอาชนะทีมกำแพงเพชรด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซต
แล้วสุดท้ายผมเจอกันเอง
เชิญเชิญ